สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋างวดประจำวันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ ห้ากันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ห้าเนาะนอยเฉพาะกิจนะคะ นอยเฉพาะกิจออกหนึ่งเก้าห้านะคะหนึ่งเก้าห้าก็หลุดไปเนาะ เฉพาะกิจล่างออกเจ็ดสองนะคะเข้าตัวเด่นนะคะพี่น้องจ๋าหรือมีใครนำสองไปวิ่งไปรูดก็คงได้เนาะพี่น้องจ๋าเข้าเจ็ดสองเนาะแต่ว่าตัวเจาะน้องหวึงไม่มีนะคะ ส่วนพิเศษบนออกสองหนึ่ง สองมาอีกแล้วพี่น้องจ๋านี่ลังเลระหว่างสี่กับสองพอเลือกสี่สองมาเนาะพี่น้องจ๋าดูสิ เข้าไปที่สองหนึ่งนะคะส่วนล่างหนึ่งหกเนาะ อ่าปกติเก้าหกเจ็ดก็หลุดไปนะคะนะส่วนล่างสองมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า สองนี่ถ้า อ่าถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็ได้แล้วนะสามแล้วนะคะพี่น้องจ๋า อ่า วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี บนออกเก้าเก้าสาม เก้าสามน้องบึงก็หลุดไปนะคะส่วนล่างสี่ สี่มาปิดท้ายนะคะพี่น้องจ๋าสี่มาปิดท้าย ได้สี่สามเนาะสี่สามเข้าตรงๆนะคะ เกือบบลอดเนาะพี่น้องจ๋ามาปิดท้ายตัวสุดท้ายพอดีเลย ลุ้น ลุ้นมากเลยพี่น้องจ๋าแต่ว่าสองนี้เข้าเนาะถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็เข้านะคะแต่ว่าน้องหวึงรูดที่สี่เนาะ อ่ารูดที่สี่ก็เข้าไป วี ไอ พี ล่างสี่สามตรงๆนะคะ วันนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ อ่ะมาคู่หนึ่งก็ยังโอเคเนาะพี่น้องจ๋าดีกว่าหลุดนะคะ อ่ายังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่หกด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อ่าวันที่หกนะคะมาดูกันวันที่หกเนาะ อ่าวันที่หก วันที่หกตุลานะคะ กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสพี่น้องแป๊บหนึ่งนะคะน้องหวึงปรับก่อน อ่าวันที่หก วันที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ไม่เข้าน้องหวุ่นก็เครียดเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋า อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เนาะ แต่ก็อย่างว่านะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า ของวันที่หกเรามาดูกันนะคะ สำหรับแนวทางเนาะ อ่า วันที่หก วันที่หกนะคะ วันที่หกน้องหวึงก็จะให้เด่น อ่า เด่นที่ เก้า กับห้านะคะ เด่นที่เก้ากับห้าวิ่งรูดที่ห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าใครชื่นชอบเก้าก็สามารถนำเก้าไปรูดได้นะคะ แต่น้องหวึงก็ต้องเลือกเนาะ อ่า สำหรับห้านะคะ ห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า นะคะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ อ่า เรามาดูกันว่าน้องหวึงชอบตัวไหนบ้างนะคะ อ่า สำหรับห้าที่ชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าที่ชอบนะคะ ก็คือ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า นะคะ ห้าหก แล้วก็ห้าเก้า นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าใครชื่นชอบเก้าก็สามารถรูดเก้าได้นะคะ อ่ะ จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบ ถ้ามีตัวที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ